อะตอมและตารางธาตุ
ขนาดของอะตอมสามารถวัดแบ่งออกเป็น สาม แบบ ได้แก่ หนึ่ง วัดกับรัศมีโควาเลนต์ คือวัดภายในโมเลกุลเดียวกัน รัศมีโควาเลนต์มีค่าเท่ากับความยาวพันธะหาร สอง สอง วัดกับรัศมีแวนเดอร์วาลส์ คือวัดกับคนละโมเลกุล เป็นระยะห่างระหว่างนิวเคลียสที่ใกล้ที่สุด สาม วัดกับรัศมีโลหะ คือวัดระยะห่างระหว่างนิวเคลียสที่ใกล้ที่สุด แต่สามารถใช้ได้กับโลหะเพียงอย่างเดียว ขนาดของอะตอม เมื่อเปรียบเทียบในคาบเดียวกัน เลขอะตอมเพิ่มขึ้น ขนาดของอะตอมก็จะเล็กลง แต่ถ้าเทียบในหมู่เดียวกัน ธาตุในหมู่เดียวกันเมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้น ขนาดอะตอมก็จะใหญ่ขึ้นเช่นกันค่ะ
ขนาดไอออน ขนาดไอออนแบ่งได้เป็น สอง แบบ ได้แก่ไอออนของโลหะและไอออนของอะโลหะค่ะ ไอออนของโลหะเกิดจากอะตอมให้อิเล็กตรอนแล้วเกิดเป็นไอออนบวก การเปรียบเทียบในคาบเดียวกัน ไอออนของโลหะในคาบเดียวกันจะมีขนาดเล็กลงเมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้น การเปรียบเทียบในหมู่เดียวกัน ไอออนของโลหะในหมู่เดียวกันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้น ไอออนของอะโลหะเกิดจากอะตอมให้อิเล็กตรอนแล้วเกิดเป็นไอออนบวก การเปรียบเทียบในคาบเดียวกัน ไอออนของอะโลหะในคาบเดียวกันจะมีขนาดเล็กลงเมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้น การเปรียบเทียบในหมู่เดียวกัน ไอออนของอะโลหะในหมู่เดียวกันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้นค่ะ
พลังงานไอออไนเซชันชื่อภาษาอังกฤษคือ ionization energy หรือค่า ไอ อี นะครับ คือพลังงานปริมาณน้อยที่สุดที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมในสถานะแก๊ส โดยหากค่า ไอ อี น้อยจะทำให้เป็นค่าไอออนบวกได้ง่าย แต่ถ้าค่า ไอ อี มากจะทำให้เป็นไอออนบวกได้ยาก อะตอมที่อยู่ในสถานะแก๊สเรียกว่าพลังงานไอออไนเซชันลำดับที่หนึ่ง เขียนย่อเป็น ไอ อี หนึ่ง พลังงานลำดับต่อๆมาเรียกว่า ionization ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม ลำดับที่สี่ เขียนย่อเป็น ไอ อี สอง ไอ อี สาม ไอ อี สี่ นะครับ ตัวอย่างเช่น คาร์บอนมี หก อิเล็กตรอน จึงมีพลังงานไอออไนเซชันหก ค่า เขียนแสดงได้ดังต่อไปนี้ครับได้นะครับ ดึงอิเล็กตรอนออกมาหนึ่งตัว ไอ อี หนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบหก ดึงอิเล็กตรอนตัวที่สองออกมา ไอ อี สอง จะเท่ากับ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ดึงต่อมาจนถึงอิเล็กตรอนตัวที่ห้า ไอ อี ห้า จะเท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด จะเห็นได้ว่า ไอ อี หนึ่ง ถึง ไอ อี สี่ มีค่าน้อยกว่า ไอ อี ห้า และ ไอ อี หก มาก เนื่องจาก ไอ อี หนึ่ง ถึง ไอ อี สี่ อยู่ระดับชั้นพลังงานด้านนอก ไอ อี ห้า และ ไอ อี หก อยู่ระดับชั้นพลังงานด้านใน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ยิ่งอยู่ใกล้โปรตอนค่า ไอ อี ก็จะยิ่งมากครับ
Electronegativity หรือ อี เอ็น Electronegativity คือความสามารถของอะตอมของธาตุในการดึงดูดอิเล็กตรอนในพันธะเคมีที่มันมีร่วมกับอะตอมอื่น โดยทั่วไปแล้วธาตุที่มีอิเล็กโทรเนติกาวิตี้สูงจะดึงดูดอิเล็กตรอนได้มากกว่า อิเล็กโทรเนติกาวิตี้สามารถนำไปใช้เพื่อการทำนายลักษณะของพันธะเคมี เช่น พันธะไอออนิก ไอออนิกบอนด์ และพันธะโควาเลนต์ โควาเลนต์บอนด์ หากความแตกต่างของอิเล็กโทรเนติกาวิตี้สูง อาจจะเกิดพันธะไอออนิก แต่หากความแตกต่างมีค่าน้อย อาจจะเกิดเป็นพันธะโควาเลนต์แบบไม่มีขั้ว
Electron Affinity อี เอ คือพลังงานที่ปล่อยออกมาหรือดูดซับเมื่ออะตอมในสถานะก๊าซได้รับอิเล็กตรอนเพื่อสร้างไอออนลบ โดยทั่วไปพลังงานนี้จะมีค่าลบ เมื่อปล่อยพลังงานออกมา และ เป็นค่าบวกเมื่อดูดซับพลังงาน Electron Affinity ในเคมี มีความสำคัญ เนื่องจากช่วยอธิบายความชอบของอะตอมในการรับอิเล็กตรอน และมีบทบาทสำคัญในการสร้างพันธะเคมี และจำลองโครงสร้างของสารประกอบในระดับโมเลกุล ตัวอย่างเช่น คลอรีนมี electron affinity สูง เพราะมีความชอบในการรับอิเล็กตรอน และสร้างไอออนลบที่เสถียร สมบัติของธาตุและสารประกอบตามคาบ สมบัติของธาตุ สมบัติทางกายภาพ สถานะของแข็งของเหลวแก๊ส สี ความหนาแน่น จุดหลอมเหลว จุดเดือด สมบัติทางเคมี การทำปฏิกิริยา วาเลนซ์ สมบัติของสารประกอบ สมบัติทางกายภาพ สถานะของแข็งของเหลวแก๊ส จุดหลอมเหลว จุดเดือด ความสามารถในการละลาย สมบัติทางเคมี การทำปฏิกิริยา ความเป็นกรดเบสครับ